สวัสดีค่ะ พบกับครูเอี้ยง ณ ท่าตอนและทีมงานนะคะ วันนี้ก็ขอต้อนรับนักเรียนระดับชั้นอนุบาลนะคะจำนวนทั้งหมด สามสิบหก คนนะคะ ที่จะมาทำกิจกรรมกับครูเอี้ยงในวันนี้นะคะ ซึ่งก็จะแบ่ง ทั้งหมดอยู่ สาม ฐาน ฐานที่หนึ่งคือการตกแต่งกระถาง กระถางปลูกผักนะคะ ซึ่งเด็กๆทุกคนก็จะได้รับสติกเกอร์ที่มีชื่อโรงเรียนนะคะ แล้วก็มีตัวการ์ตูน ซึ่งก็จะเป็นผักผลไม้แล้วก็รูปสัตว์นะคะ ก็ให้เด็กๆแกะสติกเกอร์ แล้วก็ติดลงไปที่กระถางผักได้เลยค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ เป็นสติกเกอร์ที่กันน้ำได้นะ โอเค ต่อไปเราก็มาถึงฐานที่สองนะคะ การปลูกผักสลัด คุณครูเก๋ก็จะอธิบายวัสดุและวิธีขั้นตอนว่าทำอย่างไรนะคะ ก็จะต้องมีวัสดุปลูกนะ แล้วก็มีปุ๋ยนะคะ ซึ่งมาจากมูลไส้เดือนนะคะ เราก็จะให้เด็กๆนะคะนำใส่กระถาง แล้วก็ให้ไปเลือกต้นกล้าสลัด และให้นำมาปลูกลงดินในกระถางของเด็กๆ เสร็จแล้วก็นำไปรดน้ำได้เลยค่ะ และที่สำคัญเขียนป้ายชื่อตัวเองติดไว้ด้วยนะคะ แค่นี้ก็จะได้กระถางปลูกผักคนละหนึ่งชิ้นนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็จะไปต่อในฐานที่สาม นั่นก็คือการแต่งหน้าพิซซ่าจิ๋วนะ ซึ่งฐานนี้ก็จะพบกับ คุณครูพี่ดาวและพี่นิวผู้ช่วยนะคะ ฐานนี้ง่ายมากๆค่ะ แล้วก็ อิ่มอร่อยน่ากินด้วยนะ ทางคุณครูพี่ดาวก็จะเตรียมแป้งพิซซ่าไว้ให้เด็กๆนะคะ แล้วก็เด็กๆก็ทำการตกแต่งหน้าพิซซ่าเองนะคะ ชอบอะไรก็ใส่ได้เลย เช่น ปูอัด หรือว่าไส้กรอก แล้วก็มีชีสด้วยนะคะ ก็สามารถตกแต่งได้ตามใจชอบ หลังจากนั้นคุณครูพี่ดาวก็จะนำพิซซ่าของเด็กๆเข้าไปอบนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะ เสร็จแล้วทุกคนก็จะได้กินฝีมือของตัวเองนะคะ ทานนี้ อื้อหือ อิ่มอร่อยทั้งเด็กๆและคุณครูนะคะ ค่ะ ครูเอี้ยงก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการทำกิจกรรมให้สำหรับเด็กอนุบาลนะคะ ในด้าน งานศิลปะ การเกษตรและคหกรรมนะคะ ก็สนุกสนานกันมีความสุขนะคะ เด็กๆก็ตื่นเต้นแล้วก็ <laughs> ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากครูเอี้ยงณท่าตอน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย